ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายปราโบโว ซูบียันโต ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย กรุงจาการ์ตา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และความสุขสวัสดี ทั้งเพื่อความสงบร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอินโดนีเซีย การเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกของท่านประธานาธิบดีเมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมานั้น ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง และในวาระครบ 75 ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน การมาเยือนดังกล่าวนับเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมาอย่างแน่นแฟ้นยาวนานระหว่างประเทศของเราทั้งสอง ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับและมีโอกาสได้สนทนากับท่านประธานาธิบดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอันเป็นประโยชน์ร่วมกัน สิ่งที่น่าชื่นชมยินดีอีกประการหนึ่ง คือการที่รัฐบาลของทั้งสองประเทศเห็นพ้องต้องกันที่จะยกระดับความร่วมมือไปสู่ระดับความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ อันจะครอบคลุมกิจการด้านต่างๆ อันยังประโยชน์ร่วมกันอย่างกว้างขวาง ข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างแน่แท้ว่าประเทศของเราทั้งสองในฐานะมิตรสนิทและสมาชิกของประชาคมอาเซียน จะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด ทั้งในระดับทวิภาคี และภายใต้กรอบความร่วมมือระดับภูมิภาค เพื่อประโยชน์สุขยิ่งขึ้นของประชาชนและภูมิภาคของเราต่อไป พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว